สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้รอบ 3ในเดือนกันยายน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ถึง 30 กันยายน วันที่ 30 กันยายนเป็นวันสุดท้ายของเดือนและเป็นวัน deadline ด้วยก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 10 ของปีแล้ว เผลอแป๊บๆก็เป็นไตรมาสสุดท้ายที่เราจะพยากรณ์กันแล้วนะครับ 3 เดือนสุดท้ายนั่นเอง มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 6 ดวง เยอะมากๆ ผมเลยขอแบ่งออกเป็น 2 EP แทนนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟัง EP แรกสามารถย้อนกลับ ไปฟังได้นะครับ ในคลิปที่แล้วจะได้ครบถ้วน 6 ดวงเลยนะครับ การที่เราฟังดาวย้ายเราจะได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใหม่ๆกับตัวเราบ้างในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับ เป็นการอัปเดตนั่นเองเนาะ เหลือ 3 ดวงสุดท้ายตามนี้ครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาธนูอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีธนูตรงนี้ ต้องขออภัยด้วย ฝนตกเขาเรียกอะไรอ่ะพายุเข้านะครับ อันนี้คือพายุเข้าจริงๆ ไม่ใช่ร่องมรสุมนะครับ พายุเข้าประเทศไทยเนาะ แล้วมันก็ได้รับผลกระทบทั่วทุกภาคของประเทศ แล้วมันตกตลอดเวลาครับ อาจจะมีเบาบ้างแรงบ้างผสมกันไป อันนี้ถือว่ากลางๆ ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ แต่เมื่อกี้ได้กลิ่นควันไฟผมแปลกใจมาก แสดงว่ามันต้องเผาในที่ร่ม มันถึงเผาได้ ฝนตกแรงมากแบบนี้ แต่มันเผากลิ่นควันได้ไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือ ยกให้เลยความอุตสาหะในทางที่ชั่วร้ายเนี่ยนะครับ คือมันยังทำได้อะ แล้วเราเป็นภูมิแพ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร จมูกบวมอะครับ เนี่ยพูดเสียงอู้อี้อยู่เลยเนี่ยนะครับ พูดเสียงขึ้นจมูกต้องขออภัยด้วยที่ ผมทำอะไรไม่ได้ ผมแก้อะไรไม่ได้ แล้วผมก็ถูกกระทำเหมือนกัน อยากให้รู้ว่าตอนนี้ผมหายใจไม่ค่อยออก เพราะว่าต้องปิดหน้าต่าง อับอยู่ในห้องนะครับ แล้วเปิดแค่ ไอ้ตัวอะไรนะ กรองอากาศ ได้แค่นี้ครับ แล้วก็พูดอยู่ตรงเนี้ย <sighs> คือชีวิตเนี่ยแย่มาก ทำไมต้องโดนกระทำแบบนี้ก็ไม่รู้ ทางที่เราก็ไม่เคยทำอะไรให้ใคร คือไม่ทำอะไรให้เขาอะพูดง่ายๆ อาจจะทำคนอื่น แต่ไม่จะทำเขาแล้วกัน แต่ว่าทำไมเขาต้องมาทำเราด้วย ก็ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่า นี่แหละก็คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วคุณก็ต้องมีเหมือนกัน ทุกคนต้องมีเหมือนกันแหละ คนที่แบบ มันเหมือนกรรมเก่าอะครับ คือเราหาที่ไม่ได้เราก็โทษว่ากรรมเก่าแล้วกัน อ่ะ ขอโทษด้วยที่ระบายให้ฟัง แต่ว่าจำเป็น ต้องพูด เพราะจะได้เข้าใจกันตรงกันเนาะ แล้วเสียงฝนเนี่ยต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ไม่มีเวลาแล้ว เพราะว่าผมเสียเวลาในการทานข้าวเนี่ยมาอัดอีกหนึ่งคลิปเพื่อตรงนี้ก่อน แล้วผมถึงจะไปทานข้าวนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวอาทิตย์ดวงแรกที่จะย้ายในเดือนเอาดาวประจำตัวก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า เรา ดาวประจำตัวโคจรนานนะครับอยู่ในเรือนอริ ตนุอริตนุอริเนี่ยหมายถึงว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องของการกระทำการแสดงออกความคิดที่จะก่อไปในทาง เกิดปัญหาได้ง่าย ไม่ได้หมายถึงว่าคือตนุอริเนี่ยบางทีบางอาจารย์หลายท่านนะครับ บางท่านนะบอกว่า มันหาเรื่องใส่ตัว พูดอย่างนี้เลย แต่ว่าตามจริงมันไม่ใช่คำว่าหาเรื่องใส่ตัวอย่างเดียวแต่มันหมายถึงว่าเรา คิดอะไรก็มักจะมีปัญหาเราทำอะไรก็มักจะมีผลตามมาภายหลังที่อาจจะเกิดโทษได้ดังนั้นเนี่ยให้เราอะระมัดระวังตัวทุกฝีก้าวให้เราอะคิดก่อนจะทำอะไรทุกครั้งผมพยายามจะพูดให้แรงที่สุดแล้วนะครับต้องขออภัยแต่ว่ามันขึ้นจมูกมันก็เลยทำให้เสียงออกไม่ค่อยชัดนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆผมทำดีที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้นะครับ ให้มากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคลิปที่3แล้วที่ผมพูดเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับ คือทำดีที่สุดแล้วจริงๆทีนี้ ตนุอริเนาะมันก็เลยหมายความว่าตัวเราเนี่ยทำอะไรก็จะ เกิดปัญหาได้ง่ายดังนั้นคิดให้ดีซะก่อนพูดง่ายๆนะก่อนเราจะก้าวหนึ่งก้าวอะครับคิดก่อนเลยแล้วก็ก้าวไปอย่างมั่นคงจะดีกว่าถูกปะเขาเรียกว่า อาจจะเหมือนย้ำคิดย้ำทำก็ได้นะแต่ก็มันทำให้เราแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าให้เราย้ำคิดย้ำทำตลอด ชีวิตแต่เราทำแค่ช่วงนี้เพื่อ save ตัวเองเข้าใจปะครับต้องแฮชแท็กขึ้นมาเลยว่า save ตัวเองโอเคนะครับ save ธนูอย่างเงี้ยก็ได้นะครับให้จำแฮชแท็กตัวนี้ไว้เลยนะครับว่าแฮชแท็กตัวนี้มันต้องมาก็คือ save ตัวเองนะครับ คือเราอย่าไปแคร์คนอื่นมากแคร์ตัวเองก่อนเพราะปัญหามันจะมาแล้วมันก็จะเยอะไปหมดแล้วมันก็จะไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่านู่นก็มีปัญหานี่ก็มีปัญหานั่นก็เกิดปัญหานี่ก็เกิดปัญหาอ่ะ ปัญหามันจะล้อมรอบตัวเราแล้วอาริเนี่ยมันหมายถึงอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความ มันจะเกิดขึ้นพวกประเภทเหล่านี้มันอาจจะมากกว่านี้นะแต่อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง ที่เราจะเจอกันบ่อยนะครับ ประมาณนี้จบนะครับก่อนแล้วทีนี้เรามาดูที่ดวงแรกที่จะพูดถึงในเดือนตุลาคมก็คือดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุล17 ตุลาคม 67 อาทิตย์อยู่ในราศีกัน 1-16 เล็งกลาหูเกิดสุริยคราสในต้นเดือนตุลาคมต้องระวังนะครับ ระวังเรื่องของผู้ใหญ่นะครับ อาจจะจากมิตรเป็นศัตรูก็ได้นะทำอะไรหลอกลวงลับๆล่อๆอะไรประมาณนี้ครับทีนี้พออาทิตย์เข้าสู่ราศีตุล17 ตุลาคมแล้วจะอยู่ในเรือนลาภโอเคดีอยู่รอดปลอดภัยไม่มีดาวเล็งนะครับแล้วสุภะก็ปังเวอร์สุภะลาภะผู้ใหญ่กลับมาช่วยนะครับ จะกลับมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะฤกษ์ในราศีตุลเนี่ยไม่มีคำว่ากลับมานะ มีเทสาตรีมีเทวีแล้วก็มีเพชฌฆาต จำได้แต่ ใช่เทวี ก็ คือ มันเป็นอย่างนี้ครับ ไม่มีเลิกกลับมาไม่มีเลิกที่แปลว่ากลับแล้วกลับได้คืนมานะครับ มันมีอยู่ในราศีเมษแต่ไม่มีราศีตุลดังนั้นเนี่ย เราควรมีดาวในราศีเมษครับผมมีดาวทั้ง3ดวงในราศีเมษนะครับคือราศีเมษเนี่ยเป็นดาวถ้ามีดาวเกาะในฤกษ์ที่ดีในราศีเมษเนี่ยมันจะหมายถึงการกลับคืน กลับมาได้กลับคืนมาของหายจะได้คืนอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้เลย สิ่งที่เสียไปจะได้กลับคืนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้หรือจะได้ของที่เสียไปจะได้กลับคืนอันนี้จะดีในราศีเมษเนาะ แต่ผมมันเป็นภพเสียแต่ของคุณ ถ้ามันเป็นภพดีก็คือดีไปปุตตะดีมากนะครับถ้ามีดาวในราศีเมษแต่ราศีตุลไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับสุภาลาภะก็หมายถึงว่าได้ผู้ใหญ่คนใหม่ก็ได้ คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ก็ถือว่าดีมากๆจบแค่นี้ไม่มีอะไรมากเลยดาวอาทิตย์นะครับแค่ว่าผู้ใหญ่จะสนับสนุนในเดือนนี้จะเกิดชื่อเสียงปรากฏจะปรากฏง่ายหมายความว่า มันเจอปัญหาก่อน แล้วปัญหาพอเดินเข้าสู่ปุ๊บลาภะได้เลยแสดงผล โชคลาภเกิดชื่อเสียงเกิดเกียรติยศตามมาโอ้ปังนะครับแต่ต้นลายไปดีเนาะต่อไปอังคารครับดวงที่2เข้าสู่ราศีกรกฎวันที่19ตุลาคม67ดาวอังคารตกมรณะ มาจากเจ้าปุตตะอันเนี้ยระวังแล้วนะเพราะว่าตอนแรกอยู่ในเรือนปัตตนิ 1-18 ดีแต่พอดาวอังคารมาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเสียเพราะว่าปุตตะมรณะปุตตะมรณะคือใครที่ท้องเดินเหินอะไรเนี่ยระวังนะครับ แล้วก็ปุตตะมรณะหมายถึง อย่าคาดหวังสิ่งที่คาดหวังจะผิดหวังหมดเลย นะครับบอกไว้เลยนะเดือนครึ่งนี้19ตุลาคมนับไปเลยครับจนถึงประมาณตุลาพฤศจิกา นู่นต้นเดือนธันวานะครับคือจะเริ่มละคือเดือนธันวาจะเริ่มสมหวังอย่างน้อยก็ก่อนปีใหม่นะครับแต่ ก็1เดือนครึ่งนะครับที่ต้องระวังอย่าคาดหวัง สิ่งที่ มันจะทำให้ติดขัด อึดอัดใจรำคาญใจไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้อย่างน้อยนะเกิดความวุ่นวายสับสนในใจเพราะว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนใจ จันทร์คือใจอังคารคือธาตุลมแปรปรวนครับแปรปรวนในเรื่องจิตใจและมาจากในปุตตะด้วยคือภาวะสมหวังก็หมายความว่ามันไม่สมหวังเลยเกิดความอัดอั้นตันใจเกิดความว้าวุ่นใจกังวลใจ วิตกกังวลอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เกิดความแบบเบื่อเบื่ออยากอยากด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามหาแรงบันดาลใจหา passion นะครับจะได้มี power ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างปกติเพราะไม่งั้นจะหมดสังกตายเพราะตนุก็อริด้วยเห็นไหมครับมันเกิดปัญหาสองด้านเข้ามารุมเร้าดังนั้นเนี่ยให้พยายามคือเที่ยวก็ได้ใช้เงินไปก็ได้นะครับเพราะว่าเงินไปตกในสังคมก็แปลว่า ไปสังคมไปติดต่อไปสื่อสารจะได้เงินด้วยก็ออกไปเลยก็ไปเจอคนมากหน้าหลายตาข้างนอกแล้วก็จะได้เลิกเบื่อเลิกสังอะไรเซ็งกระตายอะไรเงี้ยอยู่นะครับก็พยายามเนี่ยดาวมาชุมนุมในเรือนวินาศด้วยมันกดดันแล้วก็มี ที่ต้องสันโดษอยู่อย่าสันโดษอยู่ที่ บ้านแต่ให้ออกไปเพื่อจะได้เงินได้ทองแล้วก็แต่ไปเจอคนก็อาจจะไม่ได้สมหวังแหละเพราะว่าบางคนก็อาจจะทำให้เราอะ ขอไปครับมีปัญหามีอะไรบ้างวิธีการแก้คือเลือกคบคนครับดูหัวนอนปลายเท้าของเขาดูที่มาเทือกเขาเหล่ากอของเขาว่าเป็นยังไงมาจากไหนอะไรยังไงจะได้ไม่คบผิดคนโอเคนะ จะได้ไม่ เลี้ยงลูกเสือลูกตะเข้อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ ดาวพุธดวงสุดท้ายก็สู่ราศีพิจิกวันที่24ตุลาคม67วินาศมรณะเนี่ยมันจบสิ้นได้จากการไปเที่ยวต่างถิ่นแดนไกลมรณะเดินทางไกลวินาศต่างถิ่นแดนไกลเนาะก็จะแก้ดวงดาวพุธเข้าสู่พิจิกเนี่ยก็จะไปเจอดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำแต่ดาวศุกร์เป็นประในเรือนวินาศเห็นไหมความสุขมันไม่มีมันต้องออกไปถ้าอยู่กับบ้านจะเครียดจะกดดันจะไม่มีอะไรดีพูดง่ายๆเครียดและกดดันอย่างเดียวเลยแล้วเล็งกับภพอริก็จมกับปัญหาเห็นไหมครับแต่อริเล็งวินาศมีดีอย่างหนึ่งคือปัญหาทุกอย่างมันจบลงได้ อริไปวินาศไงนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าท่องเที่ยวต่างถิ่นแดนไกลเดินทางนะครับแล้วจะคือมันแก้ได้หมดเลย คือยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว3ตัว4ตัวได้หมดแล้วแต่เราจะคิด create ไอเดียเอานะครับพูดง่ายๆว่าออกไป เที่ยวข้างนอกนี่คือดีทุกเรื่องเลยนะครับ นี่ได้ connection ได้ติดต่อสื่อสารไม่เบื่อหน่าย ลดการเสียหาย แล้วก็ทำให้ชีวิตไม่อึดอัดไม่ ต้องเสียสุขภาพจิตนะครับเพราะว่าตนุอาริก็อาจจะป่วยได้ด้วยเพราะว่าคิดมากเครียดมากนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่ง เป็นเดือนที่ได้โอกาสที่ดีเพราะว่าเดือนตุลาคมกลางเดือนไปแล้วถือว่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับอาทิตย์อยู่ในราศีตุลเนี่ยเป็นนิดมันคือความผิดแผกแตกต่างแต่มันคือบอกฤดูกาลได้ด้วยว่า มันเป็น หน้าหนาวนะครับเขาเรียกว่าเข้าสู่ฤดูหนาวอาทิตย์อับแสงนะครับ คืออาทิตย์เนี่ยบอกฤดูกาลได้นะครับดังนั้นเนี่ยอยู่ในราศีตุลคือช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวเช่นคนเกิด ราศีธนูไม่ใช่ลัคนาธนูนะเกิดราศี ธนูคือคนที่เกิดเดือน ธันวาคมแปลว่าคนคนนั้นเกิดในช่วงฤดูหนาวนะครับดังนั้นเนี่ยอาทิตย์ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับก็จะทำให้ High season ในประเทศไทยเราก็ไปเที่ยวก็ถือว่ามีจังหวะให้เที่ยวไม่ใช่เที่ยวฤดูฝนไงเที่ยวฤดูหนาวก็ถือว่าโอเคแต่ต้องเป็นกลางเดือนตุลาคมไปแล้วนะไม่งั้นจะมีฝนอยู่นะครับอย่างตอนนี้ยังมีฝนอยู่เนาะทุกภาคแต่เดี๋ยวพอกลางตุลาคมแล้วจะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดังนั้นเราก็ ไปโลดนะครับคือไปเที่ยวได้เลยนะครับจะได้ แก้ดวงในตัวแล้วทุกอย่างก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นั่นเองเนาะก็ลองเอาไปใช้ลองเอาไปปรับดูนะครับทีนี้ขอพูดนิดนึงตรงนี้เหลือเวลาสุดท้าย1นาทีคือดาวเกตเล็งวินาศเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นโดยที่เขาเรียกว่ามีอุบัติการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นเข้ามาแทรกโดยไม่ทันตั้งตัวระมัดระวังดีๆให้เราเนี่ย ตั้งเตรียมพร้อม ตั้งแต่แรกก็คือวางแผนล่วงหน้าจะทำอะไรต้องวางแผนก่อนเราจะก้าวเราต้องคิดก่อนอย่าก้าวแล้วค่อยคิดเพราะว่ามันจะเกิดปัญหา ถ้าเราไม่คิดก่อนแต่ถ้าเราคิดก่อนแล้วเราก้าวเนี่ยมันจะมั่นคงนะครับ เนี่ยมั่นคงนั่นเองดังนั้นเนี่ย จะคบใครจะ connection กับใครก็คิดก่อนจะได้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้นได้ ในสิ่งที่เราจะไปปฏิสัมพันธ์ก็จะทำให้เรามี ความมั่นคงเกิดขึ้นในหลายๆด้านนั่นเองเนาะยังไงก็พยายาม คิดในแง่บวกด้วยอย่าคิดแต่แง่ลบคือบอกทุกคนก็บอกตัวเองด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็เครียดค่อนข้างมาก เพราะว่าไม่รู้มันเป็นไรเพราะว่าตั้งแต่ดาวเสาร์ถอยเนี่ยเครียดเยอะมากเครียดแบบเครียดจัดเลยอะเครียดแบบ โรคไทรอยด์กลับมา คือ มันเริ่มดีขึ้นแล้วอยู่ดีก็กลับมาหัวใจเต้นเร็วอะไรแบบ เหนื่อยง่ายโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายอะไรเงี้ยครับก็เริ่มเกิดขึ้นละดังนั้นเนี่ย ก็เลย พยายามจะปลงๆเหมือนกันพยายามละนะครับยังไงก็ แต่บางทีมันก็แกะสลัดออกจากหัวไม่ได้เหมือนกันแต่พยายามที่สุดแล้วเนาะยังไงก็ต้องทำต่อไปแหละยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนธนูด้วยเนาะว่า ทุกอย่างอะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิดซะแต่ว่าเราทำให้ดีที่สุด ยังไงเราก็ต้องยอมรับผลกับสิ่งที่เราทำเพราะทุกอย่าง กรรมดีหรือกรรมชั่วมันเกิดจากตัวเรา มันเกิดจากการกระทำของเราดังนั้นเนี่ยเราทำอะไรไปเราก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วเราก็ต้องยอมรับผลแล้วล่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนั้นเนาะประมาณนี้ครับยังไงก็สู้ๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ